และในเมื่อเราไปเที่ยววัดนะครับเราก็ได้เห็นพระโคประดิษฐานอยู่นะครับเราก็ไม่รีรอที่จะเดินเข้าไปกราบไหว้บูชาแล้วเราก็ได้ไปกินไก่เผานะฮะทำกันให้เห็นสดๆต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียวนะรวมไปถึงการท่องเที่ยวกับไหว้พญานาคแล้วก็พระด้วยนะในวันนี้เราไปหลายที่กันเลยทีเดียวนะเช้าในวันนี้นะครับผมขอหยุดงานบ้านใต้ดิน1วันเราก็จะปล่อยให้ลุงป้าน้าอาของเขาเนี่ยเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขอบประตูของโครงสว่านรวมไปถึงการทำโครงฝ้าภายในด้วยนะครับแล้วก็ขัดโป๊ทำสีเลยงานมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรนะวันนี้ผมก็เลยขออนุญาตแวะไปเที่ยวสักหน่อยนะเช้านี้ผมได้ออกเดินทางมาพร้อมกับพี่ไก่นะครับแล้วก็ช่องตามติดชีวิตทำไปเรื่อยในวันนี้เราจะไปสนามบินกันสนามบินที่ว่านี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะเราจะไปรับทีมงาน1ทีมนะครับนั่นก็คือทีมงานของอุสุกะนั่นเองก่อนออกเดินทางกันจริงๆจังนะครับเราก็แวะปั๊มเติมน้ำมันเช็คลมยางให้เรียบร้อยก่อนแล้วพี่ไก่ก็ได้เริ่มออกเดินทางฮะพวกเราได้เดินทางมาตามเส้นทางเดิมนะครับนั่นคือปางเกลือนั่นเองที่พวกเราเคยมาช่วยน้ำท่วมแถวนากำนั่นเองฮะหลายๆคนน่าจำกันได้ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมก็ลดลงแล้วนะก็ยังหลงเหลือตามซากพวกไม้พวกอะไรอยู่ก็จะมีบ้านอีกหลายหลังนะที่ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับเพราะเนื่องจากโหโดนหนักเหมือนกันนะฮะดูแบบสภาพแบบไม่น่าเป็นบ้านแล้วพวกเราก็เอาใจช่วยนะครับขอให้ฟื้นตัวไวนะฮะเส้นทางที่เราจะใช้ในการไปพิษณุโลกนะครับเราก็จะไปตามเส้นทางของทองแสนขันนะฮะในระหว่างทางซ้ายขวานะครับเราก็จะเห็นภูเขาแบบนี้จะเห็นสภาพเป็นดินสไลด์ลงมานั่นเองนะครับก็ถือว่าพบเห็นได้หลายลูกแล้วก็มีหลายที่หลายจุดเลยนะครับที่เจอแบบนี้นะครับและในที่เห็นขณะนี้นะครับพี่ไก่ได้ขับรถเข้าเขตของพิษณุโลกแล้วนะเส้นทางนี้นะครับด่านจับความเร็วค่อนข้างจะเยอะนะฮะพบเห็นได้เป็นจุดๆเลยนะครับคือให้แบบชะลอความเร็ว
นะครับ ครับ นะครับ เนี่ยนะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ นะฮะ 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 ได้เนาะ นะครับ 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 ครับ ฮะ ตรง จะ
90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรพวกนี้แต่หนทางที่เราขับหรือใช้สัญจรอยู่นี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะก็ตรงอย่างเดียวเลยนะแล้วท้องฟ้าก้อนเมฆของเราก็สวยซะด้วยนะครับเวลาถ่ายมาแล้วมันแปลกๆดีเนาะใน
ครับ ครับ
3-4 วันนี้เรามักจะไม่ค่อยเจอแดดเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพายุอะไรเข้าอีกนะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับตอนนี้พี่ไก่โดนตำรวจเรียกนะพวกเราโดนข้อหาการขับรถเร็วนะครับก็ได้แจ้งกับพี่ตำรวจไปว่าผมไม่ได้ขับเร็วถ้าขับเร็วพี่มองไม่เห็นผมแน่ๆแต่พี่เขาก็บอกว่ากล้องของเขาเร็วกว่านะครับเขาเลยปรับเราไป500
นะครับ นะครับ นะฮะ
บาทพี่เขาบอกว่ารอบหน้าต้องให้ไวกว่านี้อีกนะครับรอบนี้ช้าไปนะฮะในตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับจุดนัดพบของเรานะก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับที่จะอยู่แถวสนามบินพิษโลกนั่นเองนะเราก็จะนัดเจอกันตรงจุดนี้นี่เองและคนที่เรามารับในวันนี้นะครับนั่นก็คือพี่เบิร์ดโอสุกะนั่นเองนะฮะผู้หญิง2คนที่นั่งอยู่ข้างหลังไม่บอกว่าเป็นใครนะครับเดี๋ยวไปสืบไปเองแล้วกันเนาะและในตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะฮะเราก็หาอะไรทานก่อนแล้วกันนะครับเราจะไปครัวแอบแดกกันนะฮะชื่อร้านอาหารหรือชื่อครัวเขาก็แอบจริงๆนะครับร้านเขาจะอยู่ในตอกซอกซอยเล็กๆเข้าออกได้ทางเดียวเลยถ้ารถสวนกันในอีกคันนึงต้องหยุดรอให้รถสวนผ่านก่อนนะฮะไม่งั้นไปไม่ได้และในตอนนี้เราก็มาเป็นเจ้าแรกเลยนะครับไม่รู้ครับถามว่าร้านเปิดแล้วหรือยังเขาบอกเพิ่งเปิดครับเราก็จัดกันเลยนะฮะตอนนี้ผมก็สั่งอาหารไปหลายอย่างเหมือนกันนะแล้วก็อาหารของเขาเนี่ยผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะเขาสดๆเลยนะครับมาดูในตู้มาเอาในตู้ได้เลยจุดนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับเขาไม่ได้จ้างเราให้มารีวิวนะครับผมเลยต้องแอบถ่ายหน่อยนะครับก็เลยสั่นๆถือแบบใสๆหน่อยคืออารมณ์ผมไปไหนผมก็ถ่ายเก็บไว้แบบนี้ฮะแล้วก็มานั่งพากเอานะร้านไหนอร่อยบริการดีเงี้ยผมก็จะลงคลิปให้นะครับไม่ได้คิดอะไรเพราะยังไงเขาก็ไม่รู้จักผมอยู่แล้วนะครับว่าผมเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยเมนูแรกนะครับเป็นสีดำๆแบบนี้คือปลาหมึกนะครับปลาหมึกสีดำผมไม่รู้ว่าชื่อเขาเรียกอะไรนะแต่มันก็อร่อยดีเหมือนกันและที่เห็นเป็นลูกมะพร้าวอยู่ในขณะนี้นะครับนั่นคือห่อหมกนะฮะถ้าจำไม่ผิดได้เป็นห่อหมกทะเลนะครับที่กำลังตักอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นต้มยำคาราบาวนะครับเนี่ยครับปลาหมึกดำๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับมันก็อร่อยดีเหมือนกันออกหวานๆนิดๆนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นขาหมูแอบแดกนะฮะบอกเลยว่ากรอบเวอร์ๆเลยนะฮะแล้วผมก็สั่งมาแบบไม่ได้ดูจำนวนคนด้วยนะครับผมอยากสั่งก็สั่งเนาะตอนนี้อาหารของเราก็น่าจะได้ครบแล้วนะครับก็เริ่มอิ่มกันแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะแต่มันก็จะเหลือเมนูสุดท้ายนี่แหละครับนั่นก็คือไก่ราดไฟอะไรแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับเขาต้องจุดไฟก่อนนะฮะเขาจะเอาน้ำอะไรสักอย่างนะครับราดลงไปรอบๆตัวไก่นะครับแล้วก็จุดไฟนะไม่น่าจะใช่น้ำมันนะฮะเพราะกลิ่นมันไม่ใช่น้ำมันเหมือนอารมณ์ทำให้ไก่เขาหนังกรอบเฉยๆครับเพราะไก่เขาสุกมาอยู่แล้วนะฮะเขาก็จะจุดไฟในตัวไก่นี้วนไปวนมาอยู่หลายรอบเหมือนกันนะครับก็น่าจะอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับหรือก่อนหน้านี้ฮะคือทำให้ไก่มันหนังกรอบนั่นเองนะครับเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเดาเองนะครับเมื่อพี่เขาจุดไฟได้ที่แล้วนะครับจนพอใจเขาแล้วก็จะเอาน้ำซอสมาราดในตัวไก่อีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้จะออกเป็นเหมือนหวานนิดๆนะฮะน้ำซอสก็เหมือนจะมีพวกข้าวโพดมีผลไม้อะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ด้วยมีพวกแครอทมีถั่วลันเตามีอะไรพวกนี้ครับไก่อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรใครไปร้านเขานะครับร้านแอบแดกเนี่ยก็ไปบอกว่าไก่ลนไฟไก่เผาไฟเขาก็น่าจะรู้กันนะสรุปแล้วนะครับอาหารมื้อนี้กินเหลือกันทุกอย่างเลยนะครับอิ่มแน่นท้องกันไปหมดเลยเมื่อเรากินกันอิ่มแล้วนะครับเราก็จะไปเดินทางกันต่อนะฮะที่วัดนะครับวัดนี้ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นวัดพระพุทธชินราชครับจังหวัดพิษณุโลกนะหรือเปล่านะครับอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยครับอันนี้ไม่แน่ใจแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นวัดเก่าแก่เหมือนกันนะครับคนเที่ยวเยอะเหมือนกันขนาดเป็นวันที่ไม่ใช่วันหยุดนะครับก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวค่อนข้างจะหนาตาเหมือนกันนะฮะทางเนี่ยเราสามารถเดินวนได้รอบเลยนะครับจะเดินไปไหนมาไหนได้หมดมีจุดให้ถ่ายรูปจุดชมวิวเยอะแยะมากมายเลยนะฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับไปครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูในวัดกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างพอเดินเข้ามาผมเองก็ไม่รู้ว่าตรงไหนนะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่มีพระรอบๆเต็มไปหมดเลยนะและยิ่งผมก็ไม่ใช่ว่าเก่งเรื่องการรีวิวท่องเที่ยวหรือการกินด้วยนะครับไม่รู้จะพูดอธิบายยังไงดีเลยก็พูดตรงๆครับเหมือนเดิมนะเอามาดูช่องนี้นะครับไม่ได้อะไรกลับไปแน่นอนแล้วผมก็เดินวนตามทางมาเรื่อยๆนะครับก็เจอประตูทางเข้าหนึ่งที่นะครับผมก็ลองเดินเข้ามาดูนะตรงนี้คนจะเยอะมากคนจะมานั่งเงียบๆยกมือไหว้อยู่ตรงนี้กันหลายคนเลยนะฮะเห็นพี่ไก่บอกว่าตรงนี้คือจุดที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชอยู่นั่นเองใช่ไหมฮะผมเรียกชื่อถูกไหมเห็นไหมครับคือผมจะไปไหนมาไหนผมไม่มีข้อมูลไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะฮะอารมณ์แบบว่านึกอยากจะถ่ายก็ถ่ายครับอยากจะพากก็พากไปนั่นแหละฮะพูดหรือผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะในส่วนใหญ่นะครับคนที่มาที่นี่ก็จะมากราบไหว้ที่จุดนี้ที่เดียวเลยถือว่าน่าจะต้องเป็นจุดหลักๆนะครับที่จะต้องมาก่อนเสมอนะฮะเมื่อเรากราบไหว้อะไรเสร็จนะครับเราเดินออกมาแล้วก็เจอพระพุทธรูปเยอะแยะมากมายอีกเหมือนกันคือวัดนี้บอกเลยนะครับพระพุทธรูปเยอะมากๆนะครับรวมไปถึงต้นไม้นะครับที่อยู่รอบๆวัดด้วยนะครับสูงใหญ่แบบโหสวยเหมือนกันเนาะแล้วคิดดูนะครับนี่แค่เป็นวันธรรมดาครับถ้าเป็นวันหยุดราชการหรือเสาร์อาทิตย์ผมว่าคนน่าจะเยอะน่าดูพระพุทธรูปนะครับก็มีรอบๆเลยนะฮะจะเลือกกราบได้หลายจุดหลายที่มากๆเลยนะครับแต่ละที่แต่ละจุดก็สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับเราก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าเราจะไปกราบไหว้ที่ไหนก่อนนะสรุปแล้วเราเดินไปไหนเราเจอพระที่ไหนนะครับเราก็แวะกราบไหว้ทุกที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับเจอที่ไหนไหว้หมดส่วนรูปภาพที่ติดตามกำแพงนะครับก็วาดสวยดีเหมือนกันนะครับก็เดินดูเพลินๆดีเหมือนกันมีเรื่องราวประวัติอะไรต่างๆรอบเลยนะครับเองก็ไม่รู้จะถ่ายอันไหนดีนะครับวยๆทั้งนั้นเลยนะใจจริงก็อยากเดินถ่ายทุกรูปเลยนะครับแต่กลัวคลิปมันจะยาวไปแค่มาถึงตรงจุดนี้ผมก็ตัดออกไปหลายนาทีแล้วนะครับจริงๆก่อนหน้านี้ผมถ่ายรูปไปเยอะมากเลยนะครับก็ได้ตัดออกไปเยอะพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวไม่รู้จะพากอะไรนะครับมันยาวเกินและในตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับเราก็จะเดินออกมาไปที่รถเดี๋ยวเราต้องผ่านยักษ์2ตนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันนะการซื้อของฝากนะครับเขาจะมีเป็นจุดของเขาอยู่แล้วนะตอนนี้พวกเราก็ฟรีตายครับผมก็คือแยกกันเดินนะใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อไปนะสำหรับผมนะครับไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันนะครับมันเยอะจริงๆนะส่วนใหญ่แล้วโซนตรงนี้จะเป็นพวกของกินนะจะเป็นพวกผลไม้อบแห้งซะส่วนใหญ่นะที่สำคัญราคาก็ไม่ได้แพงเลยครับ3ถุง100อะไรพวกนี้เนาะถูกดีเหมือนกันนะฮะตัวผมเองก็ได้เดินวนอยู่พักใหญ่เลยนะแล้วผมก็ตัดสินใจเลือกซื้ออยู่ที่ร้านนี้ทุกคนคงไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมต้องเลือกซื้อร้านนี้ถ้าไม่รู้จริงๆให้ไปถามคนข้างๆนะฮะไปกันต่อครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับอุตรดิตถ์กันดีกว่านะฮะแต่ในระหว่างทางนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะแวะวัดอีกวัดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมยังไม่อยากกลับนะผมอยากอยู่เที่ยวพิษโลกสักคืนหนึ่งนะฮะ
นะครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ นะฮะ ครับ นะครับ นะครับ ครับ เลยนะครับ กล้องมัน คือ นะครับ เนาะ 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 เขาเนาะ นะ นะครับ นะครับ นะฮะ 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 เนาะ นี่เนาะ เลยเนาะ นะครับ เลยนะฮะ นะครับ ครับ นะครับ ครับ นะครับ ก็นะครับ นะฮะ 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 ฮะ กันเนาะ นะฮะ นะฮะ เนาะ นะฮะ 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 นะครับ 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 นะฮะ นะครับ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 12 อีก 1.5 กิโลเมตร
แต่ GPS ของผมเขาให้กลับเลยนะครับเขาไม่ยอมให้เราอยู่เราก็เลยต้องจำใจเดินทางกลับอุตรดิตถ์เดี๋ยวว่างๆจะแวะมาเที่ยวใหม่นะครับพิษณุโลกใครอยู่พิษณุโลกมีแหล่งที่น่าท่องเที่ยวหรือมีอาหารอร่อยไม่ก็มีอะไรแปลกๆนะครับมาบอกกันบ้างนะเดี๋ยวประมาณ
นะฮะ นะครับ หรืออร่อย นะครับ
2-3 วันนะครับผมต้องมาส่งพี่เบิร์ดเหมือนเดิมต้องมาส่งแกที่สนามบินอยู่แล้วนะและในระหว่างที่ผมกำลังเดินทางกลับอยู่นั้น FC เขาได้รู้ข่าวนะครับว่าผมมาพิษณุโลกนะครับเขาได้มาดักรออยู่ริมทางเลยนะครับเพื่อมาขอถ่ายรูปนั่นเองนะบอกเลยนะครับนั่งรอจอดรถอยู่แบบนี้หลายชั่วโมงเหมือนกันนะอารมณ์แบบว่าต้องเจอพวกเราให้ได้ครับขอถ่ายรูปให้ได้สักครั้งหนึ่งก็ยังดีเมื่อทำการทักทายถ่ายรูปอะไรกันเสร็จนะครับผมเองก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้เป็นของขวัญตอบแทนนะครับผมก็เลยเอาของที่ผมซื้อมานะครับให้เขาไปเลยได้ขอชื่อที่อยู่เขาไว้นะครับเดี๋ยวส่งเสื้อตามไปให้ทีหลังอีกทีแล้วกันเราก็เริ่มออกเดินทางกันต่อนะฮะเราได้เดินทางมาถึงวัดพลอยสังวรนิรันดร์นะถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะครับผมมาอยู่อุตรดิตถ์ได้สักพักใหญ่ๆแล้วครับผมยังไม่รู้จักวัดนี้เลยนะครับนี้พี่ไก่เขาพามานะครับเขาบอกว่าวัดนี้สวยฮะเขาเลยแวะพามาเที่ยวนะเมื่อผมเปิดประตูลงมาได้นะครับก็รีบเดินมาดูเลยนะครับก็สวยจริงๆนะตรงจุดนี้จะเป็นจุดแรกนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือทางประตูหน้าวัดจะมีพระอหิงสาประดิษฐานอยู่นะครับพร้อมกับพญานาคมากมายเลยส่วนใหญ่ที่ผมดูมานะครับวันนี้จะเน้นพญานาคมากๆคือเราจะเดินไปไหนหรือมองไปทางไหนเราจะเจอแต่พญานาคทั้งหมดเลยนะงานปั้นเขาก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างจะดีเหมือนกันครับทุกส่วนทุกงานทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีพญานาคติดอยู่หมดเลยนะแล้วก็รูปทรงการแบบที่เป็นแหลมๆผมคิดถึงวัดร่องขุนเลยก็ถือว่าการออกแบบแล้วก็งานปั้นออกมาค่อนข้างจะสวยมีใครเคยมาเที่ยวหรือยังฮะวัดนี้แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปจุดที่2เราก็ได้เห็นผลงานสถาปัตยกรรมอีกหนึ่งชิ้นพวกเราก็ไม่รีรอนะครับที่จะเดินเข้าไปกราบไหว้ทันทีตรงนี้หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะครับน่าจะยังเขียนป้ายไม่เสร็จเนาะแล้วก็มีหลายที่นะครับเราเจออะไรเราก็เดินเข้าไปกราบไหว้หมดเลยอันนี้แค่โซนข้างนอกเท่านั้นนะครับเรายังไม่ได้เข้าไปในโซนข้างในเลยไปครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะฮะว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับผมก็ได้สังเกตนะครับลูกแก้วที่หงอคงเขาต้องการตามหาครบ7ลูกอยู่ที่นี่นั่นเองเดี๋ยวว่างๆผมขออนุญาตโทรไปหาซุนหงอคงนะว่าลูกแก้วที่เขาตามหาอยู่มาอยู่ที่วัดนี้นะไปกันต่อครับเดินเข้าข้างในกันดีกว่านะเห็นไหมครับเราเจออะไรเราก็กราบไหว้กันหมดเลยนะโซนนี้ก็จะมีให้กราบไหว้เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูโซนข้างในกันนะนี่แค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับก็ถือว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับใครเขาสนอะไรวะ
นะ นะฮะ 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 นะครับ นะฮะ ก็ได้นะ แล้ว นะครับ นะครับ นะฮะ ก็เนาะ นะฮะ นะครับ ครับ นะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ นะฮะ ครับ นะฮะ ครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ นะฮะ
เราก็เดินกันอย่างสงบเสงี่ยมเงียบๆพี่เบิร์ดแกไปตีฆ้องเล่นนะครับดังมากๆเลยนะนะซับพวกเราตกอกตกใจกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาดูด้านบนกันดีกว่านะครับตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงด้านบนกันแล้วนะด้านบนก็จะมีทางเข้าอยู่2ที่นะแต่ก่อนที่เราจะเข้าด้านในนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูทางลงกันหน่อยนะก็ถือว่าวิวตรงนี้ค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะครับตู้ซุ้มตรงจุดนี้ไม่ทราบว่าบ่งบอกถึงอะไรนะครับอันนี้ผมก็มีความรู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะฮะด้านภายในนะครับจะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนด้านบนก็จะทำเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับจะมีพระอยู่องค์หนึ่งนะซึ่งถ้าผมดูไม่ผิดนะครับน่าจะแกะสลักมาจากหินอ่อนแบบชิ้นเดียวเลยถือว่าช่างที่แกะสลักฝีมือมากๆเลยนะถือว่าสวยงามมากๆเลยนะเมื่อเราทำการกราบไหว้พระด้านในเสร็จนะครับเดี๋ยวผมเดินมาดูข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะฮะด้านนอกในส่วนของตัวด้านบนนะครับเราสามารถเดินรอบๆได้เลยนะสังเกตด้านขวาสีขาวนะครับจะเป็นราวกันตกนะครับแต่เขาใช้การปั้นเป็นตัวของพญานาคล้อมรอบเลยนะแล้วก็สลับสีกันไปนะครับไม่ว่าเป็นสีขาวสีแดงสีเขียวสีเหลืองก็ว่ากันไปเดินรอบๆตรงจุดนี้ก็ถือว่าวิวดีใช้ได้เหมือนกันนะครับงานที่ช่างได้ทำเนี่ยถือว่าละเอียดมากๆเลยนะครับพอเราได้เห็นงานของช่างคนอื่นเขาทำบ้างนะผมรู้สึกได้ว่าช่างไทยฝีมือไทยเนี่ยโอ้โหเก่งมากๆนะครับผมบอกให้เลยนะทุกงานทุกรายละเอียดนะครับเป๊ะหมดเลยนะไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดดีนะครับคือพูดง่ายๆช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเท่านั้นเองเอาโดรนมาบินตรงจุดนี้ผมว่าน่าจะสวยน่าดูครับบินล้อมรอบตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินล้อมรอบได้ครบแล้ว1รอบเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับและในขณะนี้นะครับผมก็ได้เดินมาถึงด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราจะลองเดินด้านล่างอีกหนึ่งรอบให้ดูนะทุกคนสังเกตไหมครับตรงราวหรือรั้วที่ผมบอกไปเบื้องต้นก่อนหน้านี้ครับเป็นราวกันตกโดยใช้ตัวของพญานาคนะครับเป็นราวกันตกไว้รอบๆเลยตอนที่ผมเดินอยู่ด้านบนนะครับผมก็สงสัยแล้วหัวไปไหนนะเมื่อเราลงมาอยู่ด้านล่างนะครับเรารู้เลยนะครับว่าหัวเขาอยู่ด้านล่างนี่เองหัวเขาจะคาบลูกแก้วไว้นะครับส่วนตัวก็จะเลื้อยขึ้นไปด้านบนเพื่อเป็นราวกันตกไว้นะก็จะมีแบบนี้ทั้งหมด4มุม4ด้านเลยนะครับแล้วก็คนละสีกันด้วยสีที่ผมพอสังเกตได้ก็มีสีขาวสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวส่วนด้านในตรงนี้นะครับเห็นเขาเปิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมไม่ได้เข้าไปดูจริงๆสามารถเข้าไปได้นะครับตรงด้านฝั่งซ้ายที่ผมให้ดูเมื่อกี้แต่ตอนนี้กลางวันแสกๆนะครับไม่กล้าเข้าแล้วก็อีกเรื่องนึงครับพวกพี่เบิร์ดพี่ไก่หายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะไม่รู้เขาไปไหนกันนะได้แต่เดินระแวงหน้าระแวงหลังไปนะฮะผมก็ถือว่าผมเดินจนครบรอบจนได้นะฮะก็ถือว่าวัดนี้เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่น่าสนใจแวะเวียนมาเที่ยวนะแต่ผมจะอธิบายยังไงดีว่ามันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองนะลองพิมพ์หาชื่อวัดนะครับหรือไม่ก็ใครรู้ว่าวัดนี้อยู่ตรงไหนนะครับก็บอกกันด้วยนะเผื่อใครมีจิตศรัทธานะครับอยากมาเที่ยวอยากมากราบไหว้ก็มาได้เลยนะครับเพราะเปิดทุกวันและตอนนี้ผมกำลังจะเดินกลับนะครับก็เจอแล้วนะครับเขาอยู่กันที่นี่นี่เองนะพี่ไก่เหมือนจะอารมณ์แบบว่าไม่อยากเดินลงบันไดนะครับเขาลงลิฟต์เอานะคือตรงจุดนี้เขาสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอคือทางลงของเขาเนี่ยพี่ไก่อยู่ด้านบนนะครับแล้วแกก็สไลด์ลงมายาวๆแบบนี้เลยนะถือว่าน่าจะทำได้นะครับไม่งั้นเขาคงมีอะไรกั้นไว้แล้วเนาะแต่ถ้าใครไปเที่ยวก็อย่าหาทำตามดีกว่านะครับเดี๋ยวทางวัดเขาจะว่าเอาเมื่อเราเดินออกมานะครับเราก็เจอพญานาคอีก2ตนนะอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับวัดนี้พญานาคเยอะมากๆนะครับใครว่างๆนะครับเรามานั่งทำคอนเทนต์นับพญานาคให้ดูหน่อยฮะ
นะฮะ นะฮะ นะครับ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  นะฮะ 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 นะครับ นะครับ และใน นะฮะ แล้วนะครับ นะฮะ ครับ ตอนนี้ แต่ใน นะฮะ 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 เนาะ เนาะ นะฮะ นะครับ นะ ว่า นะครับ นะฮะ เนาะ นะฮะ ครับ ครับ นะฮะ นะฮะ นะฮะ
และก่อนที่ผมกำลังจะเดินทางกลับนะครับก็ขอเคาะสักหนึ่งทีนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นคนอื่นเขาเคาะผมก็เคาะตามเขานะเมื่อเราเดินวนออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเจอปลาสีทองตัวหนึ่งนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปลาชนิดนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรก็ถือว่าสวยดีเหมือนกันนะครับน่ามาถ่ายรูปเมื่อเราทำการไหว้พระทำบุญอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เดินทางกลับบ้านกันก่อนกลับเราก็แวะซื้อของนะครับเช่นหมูเห็ดเป็ดไก่ก็หวานไปนะครับจุดนี้เขาเรียกว่าสามแยกอะไรสักอย่างเนี่ยครับแต่ผมมาบ่อยนะแต่ผมลืมชื่อนะและเมื่อเรากลับมาถึงบ้านนะครับผมก็ให้เขาพักผ่อนเต็มที่ก่อนนะครับแล้วผมขึ้นมาพากย์เสียงแล้วก็ลงคลิปเลยนะฮะ
นะฮะ ครับ แต่ก็ เนาะ นะฮะ ตรง